ทักทายสบายดีอ้ายพี่ป้าลุง เฮาคนลาวด้วยกัน คนลาวบันดาเผ่า อยู่ทั้งภายในและต่างประเทศ เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ ผู้ข้าเองเพชรสอน ดาวประกาย ท่านหญิงท่านชาย อ้ายพี่ป้าลุงเนาะ ทุกที่ทุกบ่อนคอยให้กำลังใจ และเว้าว่าเขียนกันเข้ามา คอมเมนต์กันเข้ามา มื้อนี้ผู้ข้าก็จะเว้าเรื่องคนที่เขาเอิ้นว่า กลุ่มก้อน หรือว่าหยาบช้าดักดานเนาะ ประณาม เหยียบย่ำ ซ้ำเติม คนหามาเว้าเนาะ กับบ้านเพิ่นเมืองท่าน คือสองคนผู้ข้าเอารูปขึ้นนี่เนาะ เห่าแวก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 เนาะ สแต็กขี้เป็นอาหาร อันธพาล ก่อกวน คนหามาเว้า โดยที่ขาดหลักลาหลักการ ปั้นน้ำเป็นตอน ความข่าวเศร้าออกข่าวว่า เว้าว่าหามาคำยุแหย่ ส่อสันดาน บ่สมกับว่ากินข้าวผ่าหัวใจเนาะ ผู้ข้าก็เลยตระหนักว่ามันคือสิบ่ได้กินข้าวผ่าหัวใจดอก เพราะว่าหัวใจมันมืดบอด อาหารหลักมันก็คือสิซอกกินเศษขยะ คันส่อภาษาบ้านใกล้เฮือนเคียงก็ว่าโตเหี้ย ละเมิดอธิปไตย ใช้คำเว้าโวหาร ตั้งก้อนกลุ่มยุแหย่ ปั่นป่วน นำเอามิตรภาพที่ดีงามสองฟากฝั่งลาวไทย มาสร้างความบ่ดี เฮ็ดให้สิ่งที่ดีงามสั่นไหว เฮ็ดให้คนสองชาติระแวง นี่ในนามส่วนตัวลูกผู้ชายตัวจริง จะบ่เสแสร้งแกล้งทำ แล้วก็จะบ่ละเมิดสิทธิ์ เพราะว่าตระหนักมารยาทของคนดีคือให้เกียรติ เห็นฮู้สิ่งที่ยากลำบาก บ่ซ้ำเติม บ่ซอกหา บ่อิจฉา สองคนนี่ก็น่าสงสาร เพิ่นผู้ดีเนาะ อยู่ข้างๆ อยู่ใกล้อยู่เคียง แต่ต้องมีสองคนนี่เปอะเปื้อน ดักดานหยาบช้า เว้ากับคนอื่น เว้ากับบ้านอื่น โดยพอได้แลกค่าจ้างรางวัล ใช้ปากโวหาร ເບິ່ງໜ້າເບິ່ງຕາກະບໍ່ຕ່າງຫຍັງກັບລູກໝາເນາະ ໝາຂີ້ເຮືອນ. ເສຍເນາະ ເສຍຊາດເກີດ ຕາຍ. ບ້ານນີ້ເມືອງນີ້ ປະເທດລາວ ເຂົາມີອະທິປະໄຕ ເຂົາມີກ້ອນກຳລັງ ເຂົາມີລະບົບລະບຽບການບໍລິຫານຈັດການ. ຄົນລາວເຂົາກໍມີຕີນມີມື. ມຶງນີ້ ຍາດໝາມາເກີດ ປາດຄວາມເປັນຄົນ. ສັດເດຍລະສານຍັງດີກວ່າສູຫຼາຍ.
เราเองก็หลงคิดไปว่า มนุษย์ถ้ำเนี่ยแกเลิกทำโซเชียลไปแล้วนะครับ หรือว่าแกไปผุดไปเกิดไปแล้วนะครับ แต่ที่ไหนได้นะครับ อยู่ๆ แกก็โผล่มานะครับ เพิ่งจะเห็นคลิปแกนะครับ หรือว่าเราเองไม่ได้ติดตามตลอดก็ไม่รู้นะครับพี่น้อง อย่างที่พี่น้องได้ยินและก็ได้ฟังนะครับ รู้สึกว่ามารอบนี้แกจะมาหนักมากนะครับ คำพูดคำจานี่ถือว่า คือพูดง่าย ด่าหยาบนะครับ พูดคำหยาบตลอดนะครับ ทางโซเชียลนะครับ แกไม่คิดว่าวันใดวันหนึ่งลูกหลานแกนะครับ จะเข้าไปเห็นไปดู แล้วก็ไปเจอสิ่งที่แกพูดออกมาเนี่ย มันเป็นคำพูดคำจาที่ไม่น่าให้เยาวชน หรือไม่น่าให้เด็กรุ่นหลังๆ ได้ยินแล้วก็ได้ฟัง ลูกหลานได้ยินแล้วก็ได้ฟัง ใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะว่าดูคำด่าแกเนี่ย แกด่าแบบ คือพูดง่าย ประมาณว่าชิงหมาเกิดนะครับ คนเนี่ยชิงหมาเกิด โอ้ ก็ได้ฟังแล้วก็แอดมินก็อึ้งไปเหมือนกันนะครับ สำหรับคำพูดคำจาของลูกผู้ชายคนหนึ่ง อย่างที่แกบอกนะครับ ลูกผู้ชายอย่างแก แกว่าอย่างนี้นะครับ แกบอกประมาณนี้ ก็คือแกเนี่ยจะพูดถึงระยะหลังมาเนี่ยนะครับ แกจะพูดถึงคนที่ทำสื่อโซเชียลใช่ไหมครับ ที่พูดถึงเรื่องของ สปป.ลาว ไม่ว่าจะเป็นคนลาว หรือว่าล่าสุดก็คนไทยเรานะครับ ที่แกเอารูปขึ้นมาให้ดูเนี่ยพี่น้องครับ แกก็ประมาณว่าไม่อยากให้บ้านเมืองอื่นหรือคนอื่นเนี่ยมาพูด ถึงบ้านตัวเองในสิ่งที่ไม่ดี เพราะว่าบางทีพวกคุณไม่รู้ว่าใน สปป.ลาว เรื่องจริงมันเป็นยังไง เรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบไหนนะครับ คิดว่าลาวก็มีกฎหมาย มีอธิปไตยของตัวเองประมาณนั้นนะครับ ไม่อยากจะให้คนอื่นนำเสนอในเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นใน สปป.ลาว แต่แกลืมคิดไปว่าตัวแกเองก็ทำสื่อโซเชียลนะครับ แกสามารถที่จะทำได้ แล้วคนอื่นทำไมถึงทำไม่ได้ครับ คนที่ทำเนี่ยครับ เขาก็อยากจะให้คนทั้งโลกรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใน สปป.ลาว ซึ่ง สปป.ลาว เองเนี่ยเป็นประเทศปกครองระบอบคอมมิวนิสต์นะครับ คือสื่อสาธารณะหรือสื่ออะไรต่างๆ เนี่ยไม่สามารถที่จะเอามาเผยแพร่ได้ ใช่ไหมครับพี่น้อง เห็นไหมครับ อย่างพวกยูทูบเบอร์หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ ที่เขาพูดถึงเรื่อง สปป.ลาว ในทางที่เป็น คือความจริงว่างั้นเถอะพี่น้องนะครับ ความจริง แต่ทางการของ สปป.ลาว หรือคนลาวบางคนบางกลุ่มรับไม่ได้ ก็อย่างมนุษย์ถ้ำคนนี้เหมือนกัน รับไม่ได้ในสิ่งที่เขาพูดความจริงนะครับ เพราะว่าสื่อของลาวเอง คนลาวเองไม่กล้าที่จะนำเสนอ ไม่สามารถที่จะเอาเรื่องจริงใน สปป.ลาว ออกมานำเสนอให้คนทั้งโลกได้เห็นนะครับ นี่เขาก็เลยยอมรับตรงนี้ไม่ได้ เขาก็เลยต้องออกมาตอบโต้แบบนี้ครับ เพราะว่าคุณอย่าลืมนะครับ ทุกวันนี้ทุกคนมีกล้องอยู่ในมือนะครับ มีโทรศัพท์อยู่ในมือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆ ก็แล้วแต่นะครับ คุณคิดว่าคุณปิดได้เหรอครับ ใช่ไหมครับ มันต้องเล็ดลอดออกมาวันใดก็วันหนึ่ง คุณสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เขาพอคุณเนี่ยกดติ๊กเดียวใช่ไหมครับ มันก็จะไปทั่ว ถึงแม้ว่าตัวต้นฉบับจะลบไปแล้วก็ช่าง แต่ว่าคนที่เขาสามารถที่จะก๊อปได้ในทันเวลา อย่างนี้คุณต้องเข้าใจนะครับ มนุษย์ถ้ำ ว่าสิ่งที่คุณบอกว่าคนนั้นไปล่วงล้ำอธิปไตยของคุณ ไปเอาเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเป็นราว เอานั่นนี่มาปะติดปะต่อกัน จนเกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา ก็เพราะแบบนี้แหละครับ เพราะว่าพวกคุณเองพยายามที่จะปิดหูปิดตาประชาชน พยายามที่ปิดหูปิดตาคนทั้งโลกนะครับ ไม่อยากให้ใครเข้ามารู้เรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นใน สปป.ลาว แต่ มันปิดไม่มิด มันปิดไม่ได้ คุณต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ อย่าลืมว่าตอนนี้มันโลกสมัยไหนยุคไหนแล้ว แล้วคุณจะมา <laughs> ห้ามไม่ให้คนอื่นเนี่ยนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในประเทศคุณออกมาเผยแพร่ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าทุกวันนี้มันสามารถที่จะกดแค่ติ๊กเดียวก็รับรู้กันไปทั้งโลกนะครับ มนุษย์ถ้ำต้องคิดแล้วก็ต้องทำใหม่นะครับ เพราะว่าสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณพูดออกมาในวันนี้ ถือว่ามันสะท้อนถึงตัวคุณเองว่าคุณเนี่ยไม่ได้มีการศึกษา ไม่ได้มีความรู้ หรือไม่ได้มีวุฒิภาวะเลยนะครับ จากคำพูดคำจาของคุณนะ คุณชอบไปบอกว่าแต่คนอื่นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ตัวคุณเองไม่ย้อนกลับมาดูตัวคุณว่าคุณเป็นยังไง ก็เหมือนกันครับ ใน สปป. ลาว ก็คิดว่าบ้านนั้นเมืองนี้ไม่ดีโน่นนี่นั่น แต่บ้านเมืองคุณเองคุณก็ไม่ย้อนกลับไปดูว่าสิ่งที่คนอื่นนำไปพูด สิ่งที่คนอื่นนำไปเผยแพร่ มันเป็นเรื่องจริงที่พวกคุณไม่กล้าที่จะนำเสนอซะมากกว่านะครับ ฝากไว้คิดนะครับ สำหรับมนุษย์ถ้ำ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจ รัฐพาเที่ยว ชาแนล สวัสดีครับ